สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึง 5 ทีมครับ ที่น่าจะต้องเจอแรงกดดันมากๆ ใน Season ที่กำลังจะถึงนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าหลายคนเนี่ยคิดไว้ว่าทีมไหนบ้างนะ แต่แน่นอนแหละลองมาช่วยกันคิด ลองมาช่วยกันดูครับว่า 5 ทีมนี้เนี่ยจะได้รับความกดดันจริง ๆ มากแค่ไหนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันไลค์กันแชร์ด้วยนะครับ รวมถึงช่วยกด sub ให้ถึง 10,000 เร็วๆด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีแคมเปญครับ ถึง 10,000 sub เมื่อไหร่เนี่ย เราจะแจกการ์ด NBA นั่นเองนะครับ และแน่นอนถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยฮะ ถ้าถามว่าความกดดันของ NBA เนี่ยมันเป็นยังไงครับ มันได้หลากหลายอย่างมากๆครับ อย่างเช่น ปีนี้ต้องเล่นเพื่อหวังแชมป์เท่านั้น ถ้าไม่แชมป์เนี่ยโอ้โหก็ bust แน่นอนครับ ก็คือล้มเหลวอ่ะ หรือว่าถ้านายไม่สามารถเข้าเพลย์ออฟได้นะ โค้ชคนนี้จะโดนปลด หรือว่า GM จะโดนปลด หรือว่าถ้าคุณไม่สามารถเข้าชิงแชมป์สายได้เนี่ยนะ ผู้เล่นที่อยู่ในทีมของคุณที่เป็นสตาร์ดังเนี่ย ก็อาจจะต้องออกจากทีมไป โอ้โห แน่นอนครับ ความกดดันมันมาหลากหลายทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่น Front Office GM หรือว่าแม้กระทั่งตัวโค้ชเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้แหละครับ เราจะพาไปดูกันว่าแต่ละทีมเนี่ยต้องเจอกับสภาพอะไรบ้างฮะ เรามาถึง honorable mention ครับ หรือว่ารางวัลชมเชยกันก่อนดีกว่านะสำหรับทีมแรกก็คือทางด้าน Chicago Bulls นะครับ ซึ่งทางด้าน Chicago Bulls เนี่ยเรียกได้ว่าการเสริมเติมแต่งของทีมเนี่ยเป็นไปด้วยดีครับ ทางด้านนิโคล่าวูเชวิชใช่ไหมที่มาปีที่แล้ว รวมถึงใน off season นี้ก็ได้ทั้งลอนโซบอลเดมาเดโรซันหรือว่าอเล็กซ์คารูโซมาเสริมทีมเพื่อให้ทางด้านของ Zach LaVine เนี่ยสามารถพาทีมไปถึงเพลย์ออฟจนได้นะครับ หลังจากเพลย์ออฟครั้งล่าสุดของ Bulls เนี่ยคือปี 2017 นะฮะ เพราะฉะนั้นปีนี้เป้าหมายคือ Play-off หรือว่า Post Season สถานเดียวเท่านั้นครับ รวมถึงก็ยังมีข่าวลือว่าทางด้านของ Zach LaVine เนี่ย เฮ้ย จะไปทีมอื่นหรือเปล่านะครับ หลังจากหมดสัญญา โอ้โห สนุกสนานมากๆครับ เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยแหละ แทบจะเป็นตัวตัดสินหลาย ๆ อย่างครับ ของเมืองชิคาโกว่าจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตนะฮะ ทีนี้ครับทีมที่ 2 ของ Honorable Mention หรือว่ารางวัลชมเชยเนี่ยก็คือ Minnesota Timberwolves ที่น่าจะตั้งใจเข้า Play-off ให้ได้เป็นครั้งที่ 2 ครับ ในรอบ 17 ปีนะฮะ ที่นำโดยคาร์ลแอนโทนีทาวแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดแล้วก็ทางด้านดีโลนะ เพื่อที่ส่วนหนึ่งก็น่าจะต้องการรั้งคาร์ลแอนโทนีทาวให้อยู่กับทีมต่อไปด้วยครับ หรือว่าจะเป็น Sacramento King ก็เช่นกันครับ ที่ตั้งใจที่จะกลับไปเข้า Play-off หลังจากปี 2006 นะคือปีล่าสุดก็นานเหมือนกันครับ แล้วทีนี้เนี่ยอีกเรื่องที่น่าจะกดดันก็คือตำแหน่งของลูควอลตันนะครับ ที่ไม่รู้ว่าถ้าปีนี้เนี่ยไม่ได้เข้าเพลย์ออฟหรือว่าทำผลงานได้แย่ จะเป็นยังไงต่อไปเนาะ เรามาลุยในทีมที่ 5 กันก่อนเลยครับ ใน list นี้นั่นก็คือทางด้านของ Washington Wizards นั่นเองนะครับ เรื่องที่มันน่าจะกดดันพอสมควรเนี่ยก็คือการที่ไม่รู้ว่า Bradley Beal นะครับจะสามารถมีความสุขต่อกับทีมได้นานแค่ไหน ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะบอกว่าผมจะยังอยู่กับทีมก็ตามนะครับ เริ่มแรกครับด้วยการที่ลาทางด้านของสกอตต์บรูคแล้วครับโค้ชคนเก่าและแต่งตั้งทางด้านเวสอันเซลจูเนียร์ first time head coach นะครับหรือว่าการเป็น head coach ครั้งแรกของเขาเลยนะ โอ้มาคุมทางด้านของ Bradley Beal หรือว่า Washington Wizards นี่แหละครับ รวมถึงยังเทรดทางด้าน Russell Westbrook ทิ้ง แล้วก็เอาผู้เล่นอย่างทางด้านคายคูสมามอนเทสฮาเรลมา แล้วก็ทางด้านแคนเตเวสคาร์ดเวลโพปด้วยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่หลายๆ คนรู้สึกว่าปีนี้วิสาต้องทำได้อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่การรั้งบิลนะครับ แต่คือการทำผลงานของทีมให้ดีครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ต้องเข้า play in และถ้าเข้า play off ได้เนี่ยก็เริ่มจะมีหวัง เพราะว่าถ้าเราจะให้คิดภาพนะครับว่าทางด้านวิสาเนี่ยจะต้องขึ้นไปแข่งฝั่ง Eastern Conference ของตัว top top Milwaukee Bucks ทางด้านของ Celtic ทางด้านของ Brooklyn Nets อย่างเงี้ย โอ้โห มันเป็นเรื่องยากมากครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่หวังว่าจะต้องรั้งบิลให้ได้ ก็คือการพาทีมเนี่ยครับเข้าเพลย์ออฟไปให้ได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยในอนาคตก็ไม่รู้เลยครับว่าทางด้าน Bradley Beal จะหมดความสุขเมื่อไหร่นะฮะ เมื่อทางด้านทีมวอชิงตันเนี่ยไม่สามารถสร้างทีมแบบที่เขาคิดไว้ได้สักทีนะฮะ สำหรับทีมต่อมาใน list นี้ครับก็คือด้านของ Philadelphia 76ers นั่นเองครับ ซึ่งได้ถามว่าความกดดันจริงๆแล้วเนี่ยของทีมมันอยู่ตรงไหนนะฮะ ก็มันอยู่ทั่วเต็มไปหมดเลยครับ และสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทีมนี้มีความกดดันมากขึ้นก็คือทางด้านของ Ben Simmons นั่นเองครับ ว่าทางด้านของดาริลมอเล่เนี่ยจะสามารถจัดการดีลของ Ben Simmons ได้ดีแค่ไหนนะครับ เมื่อ trade value ของเขาเนี่ยลดน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันนะครับ ทีนี้เนี่ยทางด้านของ Bleacher Report ได้บอกว่าทางด้านมอเร่เนี่ยเหมือนจะเป็น no win situation ครับ ก็คือไม่มีทางชนะเลยสักอย่างอะ่ะ เพราะว่าทางด้าน Ben Simmons ก็ดูแล้วจะไม่กลับมา หรือว่าถ้าเทรดจริงๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอาคนดีๆ ที่หวังว่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์มาแทนทางด้าน Ben Simmons ได้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อในสนามมากๆเลยฮะ แล้วถ้าถามว่ามันส่งผลไปตรงไหนอีกนะครับ ก็ต้องเรียกว่าส่งผลให้กับ Doc Rivers เต็มๆครับ เพราะว่าถ้าได้คนที่ไม่ดีเท่า Ben Simmons หรือว่าเป็นได้ role player มาเนี่ยนะครับ ทางด้านของ Doc Rivers ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ทีมเนี่ยติดปีกขึ้นไปทะยานสู้กับทางด้าน Brooklyn Nets หรือว่าทางด้านของ Boston Celtics อะไรแบบนี้ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีแต่เสียกับเสียครับ ก็ต้องลองดูแหละครับว่าทีมที่มีความกดดันแบบนี้เนี่ยนะจะสามารถจัดการดีลปัญหาของ Ben Simmons ได้หรือเปล่า เพราะว่ามันน่าจะกระทบหลายอย่างมากๆ หรืออีกอย่างหนึ่งครับ ที่ผมว่าก็น่าเป็นห่วงมากๆพอสมควร นั่นก็คือโจเอลเอมบีนั่นเอง เอาถามว่าโจเอลเอมบีเกี่ยวอะไร เกี่ยวแน่นอนครับ เพราะว่าทางด้านโจเอลเอมบีกำลังอยู่ในช่วง prime นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะ แล้วทางด้านของเอมบีก็พร้อมมากครับ ที่จะต้องเจอกับเนสกับบัคกับเซลติกหรือว่าทีมอื่นๆจากฝั่ง East ถูกไหมแต่ถ้าว่าถ้ามันถูกเรื่องนี้เนี่ยเรื่องทางด้านของ Ben Simmons การจัดทีมที่ไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นทางด้านโจเอลเอมบี มีแววสูงมากครับ ที่อาจจะเริ่มไม่ happy กับการที่อยู่ฟิลาเดลเฟีย 76er นะครับ แล้วถ้ายิ่งผลงานปีนี้เนี่ย เป็นไปไม่ได้ตามคาดหรือว่าถ้าสำหรับผมนะ การชิง Conference Final อ่ะอย่างน้อยปีนี้ทางด้าน 76er ต้องไปให้ถึง ถ้าไม่ถึงจริงๆเนี่ย ผมรู้สึกแล้วแหละครับว่าทางด้านโจเอล เอมบีดอาจจะเริ่มไม่มีความสุขกับทีม รวมถึงอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการที่ทางด้านโจเอล เอมบีดเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ไม่รู้ด้วยนะครับว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ด้วย โอ้โห หลากหลายชั้นหลากหลายความซับซ้อนมากๆครับสำหรับทีม Philadelphia 76er และทีมต่อมาครับที่ดูแล้วน่าจะมีความกดดันสูงนั่นก็คือในด้านของ LA Lakers ครับ ซึ่งเพิ่งได้ Big 3 คนใหม่เข้ามานะครับ นั่นก็คือทางด้านของ Russell Westbrook ถูกไหมมาร่วมทีมกับ LeBron James แล้วก็ Anthony Davis รวมถึงเอาชื่อ Big Name เนี่ย veteran เข้ามาหลายคนมากๆนะครับ Carmelo Anthony Rajon Rondo DeAndre Jordan Trevor Ariza รวมถึงทางด้านของ Dwight Howard นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหพอเห็นรายชื่อแล้ว ทุกๆคนแม้กระทั่งคนที่ไม่ใช่แฟน LA Lakers เนี่ยยังตั้งความหวังไว้เลยครับว่า เฮ้ย ไอทีมเนี้ยอย่างน้อยมันต้องสามารถชนะ Western Conference Final และไปเข้าชิงได้แน่ๆนะครับ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงแล้วก็น่าจะเป็นแรงกดดันอีกทางหนึ่งเหมือนกันนั่นก็คืออาการบาดเจ็บครับ ของทางด้านแอนโทนีเดวิสนะครับที่ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ รวมถึงการที่ lebron james เนี่ยเริ่มที่จะแก่ลงเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังเก่งอยู่นะ แต่ถ้าเราพูดตามตรงเนี่ยทางด้านเจมส์ก็แบบว่าไม่ใช่ฆ่าไม่ตายหรือว่าเป็นอมนุษย์เหมือนปีที่แล้วแล้วมาแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับยังเป็นความกังวลของเลเกอร์สเหมือนกัน แล้วยังมีเรื่องความกดดันจากนอกสนามเข้ามาอีกว่าเฮ้ยโอ้โหมึงต้องแชมป์แล้วล่ะมึงต้องแบบว่าทำได้เท่านู้นเท่านี้แล้วล่ะนะครับโอ้โห เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่าทางด้านของ LA Lakers จะสามารถต้านทานแรงกดดันแบบนี้ได้ดีแค่ไหนนะครับ รวมถึงทางด้าน Bleacher Report เนี่ยยังได้บอกไว้ครับว่าเจมส์อยากจะได้แหวนเท่า Michael jordan นะ รวมถึงอยากได้ MVP อีกครั้งหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นต้องดูครับว่าทางด้าน LA Lakers จะสามารถผ่าความกดดันนี้ และสามารถไปคว้าแชมป์ได้หรือเปล่า และสำหรับทีมต่อมาครับ นั่นก็คือทางด้านของ Portland Trail Blazers นั่นเองนะครับ ที่เรียกได้ว่า Off Season นี้เนี่ยเงียบเหงามากๆครับ การได้ Tony Snell Ben McLemore Cody Zeller แล้วก็ Larry Nance Jr. มาเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยให้ช่วยแฟนๆเนี่ยมีความสุขเท่าไหร่นะครับ รวมถึงทางด้านของ Damian Lillard เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีความสุขหรือเปล่าด้วย รวมถึงการแทนที่ Head Coach ครับอย่างชอนซีบิลอัพได้เข้ามาแทนทางด้านเทอร์รี่สตอตนะครับก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะโอเคแหละว่าจะเอามาเพิ่มเติมเรื่องเกมรับ แต่ก็เหมือนการพนันนั่นแหละครับ ก็ต้องรอดูในซีซั่นนี้ด้วยฮะ ซึ่งทางด้านของ Damian Lillard เนี่ยความสุขของเขาเนี่ยก็ไม่รู้จะมีนานเท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่าเขาจะมาประกาศผ่าน IG Instagram ว่า เฮ้ย เอามาลุยกันอีกสักตั้งอะไรแบบนี้ แต่ถามจริงๆครับว่าทางด้านของลิลลาร์ดอยากจะประสบความสำเร็จแค่ไหนนะครับ เขาจะเดินออกไปจากรั้ว Portland Trail Blazers ตอนไหนเนี่ย เราก็ยังไม่สามารถรู้ได้ เพราะฉะนั้นฮะ ปีนี้เป็นตัวชี้วัดครั้งใหญ่เหมือนกันครับว่า โอเค ถ้าคุณไม่เข้าเพลย์ออฟผมว่านะ มีโอกาสสู งมากที่ทางด้านลิลลาร์ดจะย้ายทีม หรือว่าถ้าเข้าเพลย์ออฟเนี่ยแล้วไม่สามารถเข้าไป Western Conference ได้เนี่ย โอ้โห ก็น่าจะหนักใจเหมือนกันครับสำหรับ Front Office ของทางด้าน Portland Trail Blazers นะ เพราะฉะนั้นไอปีนี้แหละน่าจะเป็นตัวกำหนดชีวิตของลิลลาร์ดในทีม Portland ได้อย่างดี ต้องรอดูเลยครับว่าปีนี้ทางด้าน Portland จะเป็นยังไงบ้าง แล้วทีมสุดท้ายครับที่ดูเหมือนว่าจะได้รับความกดดันอย่างหนักนะครับ นั่นก็คือทางด้านของ New Orleans Pelicans นั่นเองครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวกับ Zion เต็มๆครับ ทางด้าน Zion เนี่ยไม่สามารถเป็น unrestricted free agent ได้ในปีนี้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยโอเคเราจะข้ามตรงนั้นไปก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วเราจะเจาะประเด็นเรื่องการที่รองประธานฝ่าย Basketball อย่างทางด้านเดวิดกริฟฟินทำทีมมากกว่านะครับ เริ่มจากปลดโค้ช2คนใน 2 ปี แล้วสุดท้ายเอาทางด้านวิลลี่กรีนเข้ามานะ ซึ่งเป็น assistant ที่ดีถูกป่ะ แต่ทว่าเขายังไม่เคยคุมทีมเป็นของตัวเองมาก่อน รวมถึงครับยังมีการเทรดสตีเฟนอดัมแลกกับโยนัส วาลันชูนัส ซึ่งอันนี้ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องดีนะ แต่ว่าการปล่อยลอนโซบอลออกไปเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะถูกใจทางด้านของไซออนสักเท่าไหร่นัก เพราะว่าทั้งสองเนี้ยมีเคมีที่เข้ากันมากๆนะครับในการเล่น และถามว่าเราจะพูดถึงการทำทีมทำไมนะครับ แน่นอนครับว่าทางด้านของ Pelicans เนี่ยเกือบจะเข้า Play-off มาแล้วนะครับ 2 ปีติดนะครับ ต้องบอกว่าเกือบแค่นั้นจริงๆนะ ทีนี้เนี่ยการได้ Head Coach ใหม่มา การได้ roster ใหม่มา การเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ มันดูแล้วก็เป็นเรื่องยากพอสมควรครับ ที่จะไปสู้กับทีมฝั่ง Western Conference และสามารถเข้าไปใน Play-off ได้ถูกไหมทีนี้แหละใน Off Season หน้านะครับ หรือว่าช่วงที่หลังจากจบฤดูกาลหน้าแล้วเนี่ยทางด้าน Pelican ครับ สามารถยื่นการต่อสัญญาให้ทางด้านไซออนได้ในระยะ 5 ปีแล้วก็เป็น Max Extension นะครับ ซึ่งน่าจะมีมูลค่าประมาณ 200 ล้านเหรียญสหรัฐดอลลาร์ครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเซ็นแหละ Luka doncic เทรยัง เจสันเททัมโดโนแวนมิเชล อะไรอย่างงี้ก็เซ็นกันทั้งหมดใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่าถ้าทางด้านของไซออนไม่เซ็นเนี่ย โอ้โห น่าจะเป็นข่าวดังมากๆพอสมควรครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละฮะ อันนี้จึงเป็นน่าสนใจมากๆว่าทางทีมจะสามารถ push ทีมเข้าไป จนสามารถเข้าเพลย์ออฟได้หรือเปล่า ไม่เช่นนั้นเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันแหละครับว่าทางด้านไซออนจะคิดยังไงกับทีมจะต่อสัญญาหรือเปล่า หรือว่าจะทำยังไง เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และก็กดดันทางทีมมากๆเลยเช่นเดียวกันครับ แล้วจริงๆผมก็แอบงงนะว่าทำไมไม่มีทางด้าน Brooklyn Nets เพราะว่าผมก็น่าจะได้รับความกดดันเยอะอยู่พอสมควร รวมถึงอาจจะมีอาการบาดเจ็บความอินดี้ของไครีเข้ามารบกวนด้วยนะครับ แต่ว่าทางด้าน Bleacher Report เนี่ยไม่ได้เขียนมาในสกู๊ปนี้นะอ่ะถ้าใครมีคอมเมนต์ยังไงก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะครับ มาคุยกันได้นะฮะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ